ค่ะ สวัสดีค่ะ ในนามของสมัชชาพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ดิฉันสุรีรัตน์ตรีมันคาค่ะ เป็นผู้ประสานงานและก็เป็นกองเลขานุการของสมัชชาพลเมืองเชียงใหม่ค่ะ กฎหมายที่ดิฉันติดตามอยู่ แล้วก็ให้ความสำคัญมาโดยตลอดนี่จะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่อง ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ กฎหมายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเป็นกฎหมายฉบับที่ มีอายุยืนยาวมา 15 ปีค่ะ มันดำเนินการตั้งแต่ปี 2545 แล้วก็ทำให้กฎหมายฉบับนี้นะคะเป็นกฎหมายที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการออกกฎหมายเสนอรายชื่อนะคะ 50,000 ชื่อ เพื่อที่จะได้กฎหมายฉบับนี้ออกมา กฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะรับรองว่าประชาชนทุกคนบนผืนแผ่นดินไทย ต้องได้รับหลักประกันเมื่อเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยไปโรงพยาบาลได้ แต่ตอนนี้เนี่ยเวลามันผ่านมา 15 ปีเนี่ยมันก็มีการพยายามจะปรับปรุงและแก้ไขกฎหมาย ตอนปรับปรุงและแก้ไขกฎหมายเนี่ยการมีส่วนร่วมของประชาชนน้อยลงไปค่ะ ไม่มีโอกาสกระทรวงที่เกี่ยวข้องเป็นคนหยิบกฎหมายนี้ไปแก้ออกมานะคะกระทรวงยุติธรรมหยิบไปทำออกมา แล้วพอหน่วยงานเป็นคนทำเนี่ยภาคประชาชนก็เลยเข้าไปมีส่วนร่วมได้น้อยค่ะนั้นเราสิ่งที่เรากังวลก็คือเรากลัวว่ากฎหมายฉบับนี้จะถูกปรับเปลี่ยนไปโยงกับนโยบายลงทะเบียนคนจน กลายเป็นว่าหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าจะกลายเป็นหลักประกันสุขภาพเฉพาะคนจน ซึ่งอันนี้มันจะผิดเจตนารมณ์กฎหมาย ก็เลยเป็นเรื่องที่สมัชชาพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ประชาชน ในระดับประเทศก็ติดตามในเรื่องเหล่านี้ด้วยกันค่ะ